สหรัฐนั้นกำลังเผชิญกับวิกฤตหนี้ซึ่งเป็นเสมือนกับระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รอวันปะทุ แล้วก็จะมีผลกระทบอย่างรุนแรงไปทั่วโลกครับขณะที่กฎหมายลดภาษีและงบใช้จ่ายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็จะทำให้สหรัฐอเมริกานั้นมีหนี้เพิ่มขึ้นไปอีก และนี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้อันดับความน่าเชื่อถือของสหรัฐอเมริกาไม่ติดอยู่ในระดับสูงที่สุดที่ Triple A อีกต่อไปแล้ว สะเทือนถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อสินทรัพย์สหรัฐอเมริกาที่อาจจะไม่ปลอดภัยเหมือนในอดีตครับ เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไร และทำไมถึงเป็นระเบิดเวลาที่รอวันปะทุ EigBanphot Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้ ชวนเพื่อนนักลงทุนนั้นมาวิเคราะห์หาโอกาสในการลงทุนกันครับ สัญญาณเตือนเรื่องหนี้สหรัฐอเมริกาดังขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะไม่สามารถฟันธงได้ว่าวิกฤตหนี้จะระเบิดเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มองว่าในท้ายที่สุดสหรัฐอเมริกาก็จะเดินทางไปถึงตรงจุดนั้นได้นะครับ เพราะยังไม่เห็นสัญญาณบวกเลยนะที่ปัญหาหนี้จะคลี่คลายลงไปจากปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้สหรัฐอเมริกามีหนี้ประมาณทั้งหมดอยู่ที่ 36.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 122% ของ GDP มากกว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และวิกฤตโควิดครับขณะเดียวกันก็เป็นตัวเลขที่มากกว่า GDP ของ 5 ประเทศขนาดใหญ่รวมกัน ไม่ว่าจะเป็นจีน เยอรมนี อินเดีย ญี่ปุ่น และอังกฤษ นี่ข้อมูลจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า IMF ในช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาว่าจีนเขามี GDP อยู่ที่ 19.23 ล้านล้านเหรียญ เยอรมนี 4.74 ล้านล้านเหรียญ อินเดียและญี่ปุ่นอยู่ที่ประมาณ 4.19 ล้านล้านเหรียญ ส่วนอังกฤษนะครับก็อยู่ที่ 3.84 ล้านล้านเหรียญ ในระหว่างปี 2543 จนถึง 2567 หนี้ของอเมริกาเนี่ยพุ่งขึ้นจาก 10 ล้านล้านเหรียญมาอยู่ที่ 36 ล้านล้านเหรียญ จริงล่าสุดเนี่ยทะลุ 37 ล้านล้านเหรียญไปแล้วนะครับขณะที่เมื่อเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยมาหารเฉลี่ยกับจำนวนประชากร 340 ล้านคน ก็เท่ากับว่าคนอเมริกันแบกหนี้อยู่ที่ 106,000 เหรียญ และรัฐบาลก็ยังคงมีแนวโน้มก่อหนี้เพิ่มอีกประมาณ 1 ล้านล้านเหรียญในทุกๆไตรมาส เฉพาะดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะสำหรับหนี้ในปี 2017 เนี่ยอยู่ที่ 880,000 ล้านเหรียญ อันนี้ตามการประเมินของสำนักงบประมาณแห่งสภาคองเกรส แต่ว่าตัวเลขของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ก็ประเมินนะบอกว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.1 ล้านล้านเหรียญเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวเมื่อเทียบกับ 5 ปีที่แล้ว ซึ่งสูงกว่างบประมาณด้านกลาโหม แล้วก็มีแนวโน้มที่จะทำให้การใช้จ่ายในด้านอื่นๆนั้นลดลง เว้นแต่ว่าจะมีการขึ้นภาษีหรือว่ารัดเข็มขัดรายจ่ายครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยหนี้ของอเมริกาแบ่งเป็น 2 ส่วนนะ ส่วนแรกถือโดยสถาบันของรัฐและเฟดซึ่งเป็นการกู้ยืมภายใน อีกส่วนก็น่ากังวลคือหนี้สาธารณะที่มีเจ้าหนี้ทั้งเป็นรายบุคคล รัฐบาลต่างชาตินักลงทุน ส่วนใหญ่ก็มาจากการขายตัวหุ้นกู้ของรัฐบาล หนี้สาธารณะของอเมริกาเนี่ยมูลค่าเกือบ 29 ล้านล้านเหรียญหรือว่า 80% ของหนี้ทั้งหมดหนี้สาธารณะอยู่ที่ 98% ของ GDP แม้ว่าหนี้อเมริกาจะเพิ่มขึ้นต่อเนื่องตลอดในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับ แต่ว่าสัญญาณเตือนที่ชัดเจนในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ โดยสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลกอย่าง มูดี้ส์ ก็ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือจากอเมริกา จากระดับสูงสุดคือ Triple A มาอยู่ที่ AA1 ซึ่งถือว่าเป็นการเตือนอย่างตรงไปตรงมาว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาทุกยุคนั้นไม่สามารถควบคุมปัญหาขาดดุลงบประมาณที่ทำให้หนี้นั้นพุ่งสูงขึ้นไปได้ครับที่สำคัญคือความเคลื่อนไหวของ มูดี้ส์ มีผลทำให้สหรัฐอเมริกานั้นไม่เหลืออันดับความน่าเชื่อถือในระดับสูงสุดอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือระดับโลกอีก 2 แห่งก็คือ Standard & Poor's S&P เนี่ยเขาก็ลดอันดับเครดิตลงมาจาก Triple A เหลือ AA บวกตั้งแต่ปี 2554 ส่วน Fitch Rating นะครับก็ลดอันดับเครดิตลงมาอยู่ที่ AA บวกตั้งแต่สิงหาคมปี 2516 มูดี้ส์ เขาบอกว่าตัวเลขขาดดุลของรัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นแต่ 9% ของ GDP ภายในปี 2578 หรือว่าเทียบเท่ากับ 6.4% ของ GDP แต่ว่าจากภาระการใช้จ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มมากขึ้นประกอบการใช้จ่ายสวัสดิการเพิ่มขึ้นรายได้ลดลงก็ทำให้แนวโน้มหนี้สาธารณะอาจจะเพิ่มขึ้นกลายเป็น 134% ของ GDP ในปี 2578 ความกังวลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องหนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นชัดเจนครับซ้อนผ่านการที่นักทุนเทขายพันธบัตรสหรัฐอเมริกาเป็นระยะระยะตั้งแต่เมษายนละแล้วก็มีผลทำให้อัตราผลตอบแทนตัวยิวเนี่ยเพิ่มมากขึ้นประกอบกับความไม่แน่นอนเกี่ยวกับมาตรการภาษีของอเมริกาและภาคความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อสินทรัพย์อเมริกาก็ลดลงทำให้ต้นทุนในการกู้ยืมของสหรัฐอเมริกาเพิ่มขึ้นในระยะยาวโดยเฉพาะในปีหน้านะครับพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาหลายล้านล้านเหรียญเนี่ยตอนนี้ก็จะครบกำหนดซึ่งหมายถึงว่าเป็นการทดสอบเรื่องของความต้องการในตลาดในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอีกประเด็นที่มีความวิตกกังวลกันนั่นคือกฎหมายลดหย่อนภาษีและงบประมาณของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เรียกว่า One Big Beautiful Bill ซึ่งผ่านการอนุมัติจากสภาคองเกรสแบบเฉียดฉิวเลยนะทั้งสภาล่างแล้วก็สภาบนโดยประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาลงนามบังคับใช้ไปตั้งแต่วันชาติสหรัฐอเมริกาคือ 4 กรกฎาคมในจังหวะกฎหมายฉบับนี้ทำให้สหรัฐอเมริกามีหนี้เพิ่มมากขึ้น 3.3 ล้านล้านเหรียญภายในปี 2577 ตามการประเมินของคณะกรรมการนโยบายงบประมาณของรัฐบาลกลางสหรัฐนั่นเองนะครับหรือตัวย่อคือ CRFB กฎหมายฉบับใหม่นี้ก็จะทำให้การลดหย่อนภาษีเหล่านี้เนี่ยมันจะมีผลถาวรเลยนะรวมทั้งการเพิ่มการลดหย่อนภาษีบางส่วนก็ถือว่าเป็นไปตามที่คุณทรัมป์ให้คำมั่นสัญญากันไว้ตั้งแต่ในช่วงแคมเปญหาเสียงนะครับทีนี้สำนักงบประมาณแห่งสภาคองเกรสเขาประเมินอย่างนี้สำหรับการลดภาษีเนี่ยจะคิดเป็นวงเงินกว่า 4.5 ล้านล้านเหรียญและตัวมาตรการในการลดหย่อนภาษีนะเช่นการลดหย่อนภาษีมาตรฐานสำหรับคนโสดเพิ่มจาก 15,000 เหรียญกลายเป็น 15,750 เหรียญส่วนถ้าคู่สมรสยื่นภาษีร่วมกันก็จะต้องเพิ่มค่าลดหย่อนจาก 30,000 เหรียญเป็น 31,500 เหรียญสำหรับการลดหย่อนภาษีสำหรับครอบครัวที่มีบุตรเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 2,200 เหรียญต่อบุตร 1 คนจากเดิม 2,000 เหรียญครับนอกจากนี้นะก็ยังมีการหักลดหย่อนภาษีของรัฐและท้องถิ่นอีกจาก 10,000 เหรียญเพิ่มขึ้นกลายเป็น 40,000 เหรียญในปีนี้รวมถึงการลดหย่อนภาษีสำหรับคนที่มีอายุ 65 ปีขึ้นไปก็จะได้รับการลดหย่อนภาษี 6,000 เหรียญโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะครับแต่ถ้าเป็นคนโสดนะที่มีรายได้ไม่เกิน 75,000 เหรียญนะแล้วก็ 150,000 เหรียญกรณีที่ยื่นพร้อมกับคู่สมรสและการลดหย่อนสำหรับผู้สูงอายุก็จะมีผลบังคับใช้ชั่วคราวระหว่างปีภาษี 2568 ถึงปี 271 กฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังยกเว้นภาษีทิปและค่าล่วงเวลาที่เป็นการเพิ่มการใช้จ่ายและความปลอดภัยชายแดนด้วยนะ 129,000 ล้านเหรียญ การป้องกันประเทศ 150,000 ล้านเหรียญขณะเดียวกันตัวกฎหมาย One Big Beautiful Bill ก็มีการปรับลดรายจ่ายหลายส่วน เช่นตัดลดงบประมาณโครงการประกันสุขภาพสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยหรือที่เรียกว่า Medicaid คิดเป็นวงเงิน 930,000 ล้านเหรียญ ซึ่งปัจจุบันมีคนอยู่ที่ประมาณ 71 ล้านคนที่พึ่งพาโครงการ Medicaid สำนักงบประมาณของสภาคองเกรสเขาก็เมินนะบอกว่าชาวอเมริกันอีก 17 ล้านคนไม่มีประกันสุขภาพในทศวรรษข้างหน้า เช่นเดียวกับการตัดงบโครงการช่วยเหลืออาหาร วงเงินอยู่ที่ 287,000 ล้านเหรียญขณะที่ชาวอเมริกัน 40 ล้านคนได้รับสิทธิประโยชน์ครับนอกจากนี้กฎหมายล่าสุดยังยกเลิกมาตรการจูงใจทางภาษีที่สนับสนุนโครงการพลังงานสะอาดคิดเป็นวงเงิน 488,000 ล้านเหรียญรวมถึงการยกเลิกการจ่ายเงินอุดหนุน 7,500 เหรียญสำหรับคนที่ซื้อรถยนต์พลังงานไฟฟ้า เรื่องนี้กระทบต่ออุตสาหกรรม EV ครับขณะที่อีลอน มัสก์ CEO ของ Tesla เนี่ยก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กฎหมายฉบับนี้อย่างเผ็ดร้อนนะครับก็เลยทำให้เกิดการปะทะคารมกับโดนัลด์ทรัมป์แบบที่ไม่มีใครยอมใคร กฎหมาย One Big Beautiful Bill นี้ก็ยังอนุมัติการขยายเพดานหนี้เพิ่มอีก 5 ล้านล้านเหรียญซึ่งมากกว่าตัวเลข 4 ล้านล้านเหรียญตามที่สภาผู้แทนราษฎรเคาะไปตั้งแต่พฤษภาคมละรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะกู้ยืมเงินได้มากกว่าเพดานสูงสุดที่กำหนดเอาไว้ข้อมูลบอกว่าตั้งแต่ปี 2003 สภาคองเกรสเนี่ยเขามีมติขยายเพดานหนี้ระงับการใช้เพดานหนี้หรือว่าปรับเปลี่ยนเงื่อนไขของเพดานหนี้มาแล้วประมาณ 78 ครั้ง มีผลทำให้การกู้หนี้เพิ่มมากขึ้นและบั่นทอนเสถียรภาพทางการคลังในระยะยาวของประเทศครับที่จริงแล้วนะรัฐบาลสหรัฐอเมริกาทุกยุครู้ดีว่าการจำกัดการเพิ่มขึ้นของหนี้จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในระยะยาวแต่ว่าไม่มีฝ่ายบริหารหรือว่าพรรคการเมืองไหนหรอกครับที่อยากจะทำให้ผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่พอใจด้วยการหั่นงบนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจต้องมีการกู้หนี้ยืมสินกันแล้วก็เพิ่มมากขึ้นไปแตะระดับสูงสุดขณะที่การกู้หนี้มหาศาลของอเมริกายังไม่น่านำไปสู่ภาวะล้มละลายเพราะว่าบทบาทของเงินดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินสำรองระดับโลกซึ่งถือว่ามีสัดส่วนเกือบ 60% ของทุนสำรองระหว่างประเทศแล้วก็มีสัดส่วนประมาณ 48% ของระบบการชำระเงินทั่วโลกเลยนะครับเนื่องจากว่าสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันจะมีอำนาจในการครองโลกพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมเพราะมีความปลอดภัยและสภาพคล่องสูงการที่สหรัฐอเมริกาออกตราสารหนี้จำนวนมหาศาลเนี่ยก็เป็นการกระตุ้นให้มีการส่งเงินดอลลาร์กลับประเทศนั่นเองครับมีผลทำให้เกิดวัฏจักรการพิมพ์เงินของธนาคารกลางเพื่อชำระหนี้ภาครัฐและนำไปสู่การขาดดุลการคลังเพิ่มขึ้นกระทบวินัยด้านงบประมาณและหนี้ของรัฐบาลสหรัฐอเมริกากลายเป็นภาระที่หนักหนาสาหัสมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะเมื่อพิจารณาจากอุปสงค์และอุปทานของตลาดวัฏจักรหนี้ของอเมริกาสามารถดำเนินต่อไปได้ตราบเท่าที่ยังมีคนซื้อแต่ถ้าอเมริกาไม่มีความสามารถในการชำระหนี้จริงแนวทางการจ่ายหนี้เก่าด้วยหนี้ใหม่ไปเรื่อยๆคล้ายกับแชร์ลูกโซ่ก็รอวันล่มสลายหนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้สหรัฐอเมริกาต้องขยายเพดานหนี้มาอย่างต่อเนื่องครับเพราะการกู้เงินชนเพดานสูงสุดที่กำหนดเอาไว้ก็นำไปสู่การประลองกำลังทางการเมืองระหว่างพรรครีพับลิกันและก็เดโมแครตทำให้การใช้เวลานานในการเจรจาหาข้อสรุปร่วมกันก่อนเผชิญกับภาวะถังแตกและนำไปสู่การผิดนัดชำระหนี้ โดยวันที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาไม่สามารถชำระค่าใช้จ่ายต่างๆ เรียกว่า X date ซึ่งก่อนหน้านี้คาดกันว่าเส้นตายครั้งต่อไปอยู่ที่ 15 สิงหาคมถึง 3 ตุลาคม แต่ว่าล่าสุดสภาคองเกรสก็มีมติขยายเพดานหนี้ 5 ล้านล้านเหรียญแล้ว นักการเมืองสหรัฐอเมริกาเขามักจะพูดนะบอกว่าสหรัฐอเมริกาไม่เคยผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งอาจจะต้องถูกวัดตามประวัติศาสตร์สมัยใหม่ด้วยนะ แต่ว่าคุณอเล็กซ์ เจ โพล็อกผู้เขียนหนังสือ Finance and Philosophy Why We Are Always Surprised ระบุในบทความปี 2014 บอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยอเมริกาเคยผิดนัดชำระหนี้มาแล้ว 4 ครั้ง ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2405 จากการปัญหาการเงินของกระทรวงการคลังที่พยายามชำระหนี้สำหรับสงครามการเมือง ครั้งที่ 2 เกิดขึ้นในปี 2476 ผิดนัดชำระหนี้พันธบัตรทองคำจากที่สัญญาจะไถ่ถอนพันธบัตรด้วยเหรียญทองคำกลับไถ่ถอนด้วยพันธบัตรที่มีมูลค่าต่ำกว่าทำให้เรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของศาลสูงสุด ซึ่งตัดสินให้รัฐบาลนั้นสามารถผิดนัดชำระหนี้ได้ จากนั้นรัฐบาลสหรัฐอเมริกาก็ผิดนัดชำระหนี้ครั้งที่ 3 ในปี 2511 และครั้งที่ 4 เกิดขึ้นในปี 2514 ผิดสัญญาแปลงเงินดอลลาร์ที่รัฐบาลต่างประเทศถือครองเป็นทองคำภายใต้ข้อตกลงเบรตตันวูดส์นะครับ ในขณะที่การผิดนัดชำระหนี้ของอเมริกา ถึงแม้ว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นต่ำก็จริง แต่ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยโอ้โหส่งผลกระทบเป็นโดมิโนร้ายแรงทั้งเศรษฐกิจของอเมริกาและทั่วโลกและจะทำให้เกิดวิกฤตทางการเงินเลยนะครับส่งผลให้ตลาดหุ้นนั้นตกต่ำอัตราดอกเบี้ยก็สูงขึ้นเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยมูลค่าเงินดอลลาร์ในฐานะเป็นสกุลเงินสำรองของโลกในอนาคตก็จะลดลง ความรุนแรงของผลกระทบนั้นขึ้นอยู่กับว่าการผิดนัดชำระของอเมริกากินระยะเวลานานแค่ไหน และเป็นลักษณะแบบไหน ผิดนัดชำระหนี้ถ้าเกิน 1-2 วันมีผลกระทบตามมาในระดับหายนะเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำพูดของคุณเจเน็ตเยเลนที่เคยใช้อธิบายการผิดนัดชำระหนี้ที่กินระยะเวลายาวนาน เพื่อนๆมองไงครับ อเมริกามีโอกาสผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้อย่างสร้างสรรค์นะครับ นี่คือ อิก บรรพต Explains ทุกเรื่องที่นักลงทุนต้องรู้วันนี้ สวัสดีครับ